ก็จบลงอย่างสวยงามสำหรับไลฟ์สดผ่านกลุ่มปิดของต้าวหยอง หยองศิลป์ เมื่อวันที่ 27 กรกฎาคม 2565 ที่ผ่านมา และมีคนหลงตามมามากมาย โดยเฉพาะแฟนๆ FC ของเจ้สี่ที่ลงจากวงไปขนของออกจากสำนักงานของระเบียบวาทะศิลป์ออกไปเรียบร้อย แต่ว่ายังเข้ามางานไลฟ์สดของต้าวหยอง ก็มีแฟนๆ FC สอบถามว่าโอกาสของเจ้สี่สิมาขึ้นกับวงระเบียบวาทะศิลป์อีกบ่ ก็มาฟังจากปากของเจ้สี่สิเว้าเกี่ยวกับเรื่องนี้ว่าจั่งใดมาติดตามรับฟังได้เลยนะครับ
สวัสดีค่ะพี่น้องกองไฟค่ะ ฝากทีมงาน ที่ไปวงไหนครับ
เขาจะไปวงใดต่อ
พันหูว่าจะขึ้นวงไหนแล้วพี่น้องว่าแต่ว่าหูแต่ว่าเดี๋ยวนี้คิวงานอยู่ที่197งานนะครับขอบคุณคิวงานทุกวงนะคะที่ติดต่อเข้ามานะครับพี่น้อง
โอ้ บ้านไกลที่แล้วแม่นบ่ครับ ไกลแล้ว มื้อนี้พี่น้องแฟนคลับระเบียบขึ้นฮอดขึ้นฮอด
ค่ะกินหอเคลื่อนค่ะไว้นี้ไปใส่ค่ะ
ครับ
ไว้นี้ไปใส่ค่ะอายุวงคือเก่านะว่าทางไปออกงานน้ำวง ค่ะดูแลบริหารคือเก่าค่ะ
ตายบ่ ตายบ่บอกครับเนี่ย
อย่างการบริยูบริไปงานน้ำวงค่ะดูแลบริหารคือเก่า
เออ
ตายบ่
เฮ้ยเบิ้งไปซ้อมแต่ลูกเพลงหน่อยคือเก่าไปคู่เป็นหน่อยคือ้เก่า
โอ อยู่เบื้องหลังกันบ่นี่โอ้ว้าวพี่น้องหายห่วง
อยู่เบื้องหลังวันนี้
อันมันใหญ่มันใหญ่หอออกมาข้างนอกซื้อพี่น้องอย่าไปเสียน้ำมันไหลมันใหญ่หอมาข้างนอกมึงเจ้า
ครับพี่น้องหายห่วง
กสิไป ดูแลด้านเรื่องตลกด้านเรื่องแบ็คกราวด์มารับเรื่องสิ ไปดูแล
พี่น้องเมนมาหลายเลยว่าขึ้นบ่ขึ้นบ่กลับมาบ่พี่น้องเมนมาหลาย
ค่ะที่พี่น้องรอติดตามนะครับพี่น้องขา คันเศร้าเครียดกันจะขึ้นกันว่าเศร้าเครียดกันไปต้อยเรื่อยค่ะ ขอบคุณมากนะคะขอบคุณมากค่ะ
สวัสดีครับเดินทางปลอดภัยครับ
ก็ชัดเจนสำหรับ FC ของเจ้สี่และ FC ของระเบียบวาทะศิลป์ที่อยากเห็นเจ้สี่มาขึ้นเวทีของระเบียบวาทะศิลป์ ก็ได้คำตอบแล้วไผมีความคิดเห็นเป็นจั่งใดก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาได้ฝากกดติดตามกดไลก์กดแชร์ กดกระดิ่งไว้เพื่อบ่พลาดคลิปต่อไปคลิปหน้ามาพบกันใหม่สวัสดีครับ